หก ข้อรู้ไว้ใช่ว่าของ iPhone 13 ไม่ได้เป็นชิปเซ็ตที่มีการพัฒนาแบบก้าวกระโดด ถ้าติด iPhone ไว้ที่หน้ารถมอเตอร์ไซค์ Apple เนี่ยได้ออกมาเตือนว่า สวัสดีค่ะโฟกัสรีวิววันนี้นะคะ ขอเสนอคำว่า รู้ไว้ใช่แว่เย้ยรู้ไว้ใช่ว่าใส่บ่าแบกหาม นี่ไงมาเป็นสำนวนไทยแล้วหนึ่ง วันนี้ไม่มีอะไรมาก เราก็แค่อยากจะมาแบ่งปันเรื่องเล็กๆ เกร็ดน่ารู้ของ iPhone 13 ให้ทุกคนได้รู้กันค่ะสำหรับใครที่จะเปลี่ยนมาใช้ iPhone 13 ก็รู้ไว้ก็ดี ไม่รู้ก็ได้ แค่อยากจะมาบอกเล่าให้ฟังเฉยๆกับ หก ข้อรู้ไว้ใช่ว่าของ iPhone 13 นั่นเองค่ะ แต่ก่อนอื่นเลยนะคะ รู้ไว้ใช่ว่าโฟกัสเขามีฟิล์มกันรอยสำหรับ iPhone 13 แล้วเรียบนะคะทุกคน ถ้าเราซื้อฟิล์ม Ultimate Glass เนี่ยจะอยู่ที่ราคา สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ แต่ถ้าเราซื้อแพ็คคู่ก็คือ Ultimate Glass แถมเลนส์นะคะ จะอยู่ที่ หกร้อยสี่สิบเอ็ด บาทเท่านั้นค่ะทุกคน ลดกันไปแบบครึ่งๆเลยจริงๆค่ะ โดยเจ้าตัว Ultimate Glass นะคะ เขาจะมีรับประกัน หนึ่ง ปีเต็มค่ะ ก็คือสามารถเปลี่ยนได้ หนึ่ง ครั้งนะคะใน หนึ่ง ปีนี้ ถ้าเราทำฟิล์มแตกไปเคลมได้เลยนะคะ แล้วก็ตัว Ultimate Glass เนี่ยเขาจะมีคุณสมบัติการกันรอยที่แข็งแกร่งมากที่สุดในปัตตภีซึ่งถ้าเราซื้อเจ้าตัว Ultimate Glass พร้อมเลนส์แล้วเนี่ยก็สามารถปกป้องครอบคลุมได้ทั้งหน้าหลังแล้วก็กล้องเลยนะคะทุกคน เพราะว่าเจ้าตัว Ultimate Glass เนี่ยเขามีแถมฟิล์มหลังมาให้ด้วยค่ะ ไม่ซื้อไม่ได้แล้วปะมาเริ่มกันเลย
Cause you are my girl. You are.
มาเริ่มกันเลยนะคะกับรู้ไว้ใช่ว่าข้อที่ หนึ่ง ค่ะ นั่นก็คือเรื่องของชิปเซ็ตนั่นเองของตัว iPhone 13 นะคะ จะเป็นแบบ เอ สิบห้า Bionic ใช่ไหมคะ ซึ่งทาง Apple เนี่ยบอกว่าเป็นชิปเซ็ตที่มีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่เคลมไว้ประมาณนี้เลย คือทำให้มีประสิทธิภาพจาก เอ สิบสี่ Bionic ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายภาพหรือการทำให้วิดีโอเนี่ยมีคุณภาพมากขึ้น ฟีเจอร์ต่างๆเนี่ยก็จะถูกเพิ่มมาใน iPhone 13 ทุกรุ่นเลยนะคะ ซึ่งเรานะคะก็ได้นำข้อมูลมาจากเว็บไซต์ไทยรัฐค่ะ เราพบว่าเขาได้ไปอ่านข้อมูลของดีเลนพาเทลซึ่งเขาเนี่ยเป็นนักวิเคราะห์ด้านเซมิคอนดักเตอร์ค่ะ ได้ให้ข้อมูลใน Semi Analysis ไว้ว่า อันที่จริงแล้วนะคะชิป เอ สิบห้า เนี่ยไม่ได้เป็นชิปเซตที่มีการพัฒนาแบบก้าวกระโดดอะไรขนาดนั้น แต่มันเป็นเพียงแค่การปรับแต่งจาก เอ สิบสี่ มากกว่าค่ะ กว่าชิปเซตตัวใหม่ชิปเซตที่ก้าวกระโดดมาแบบจริงๆเนี่ยก็คงต้องรอเป็นปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ ด้วยสาเหตุนะคะของการสูญเสียบุคลากรเก่งๆไปทำให้ยังไม่ได้สามารถพัฒนาได้ขนาดนั้น เออ ก็คงต้องรอแบบ สองพันยี่สิบสอง ซึ่งจากข้อมูลที่เราได้อ่านมาสรุปได้ว่าเอาจริงๆแล้วเดี๋ยวเจ้าตัวชิปเซตตัวนี้มีความพิเศษขึ้นมาแหละ แต่สำหรับคนที่คาดหวังความพิเศษแบบก้าวกระโดดอาจจะแบบผิดหวังกันนิดนึง ก็อาจจะต้องรอ iPhone 14 กันดู ข้อที่สองนะคะ หลายคนอาจจะมีความสงสัยว่าเจ้าตัวกล้องเนี่ยทำไมถึงเปลี่ยนมาเป็นมุมทะแยง เขาก็มีคำอธิบายอยู่ โดยสิ่งที่ทำให้รูปแบบของกล้อง iPhone 13 เนี่ยเปลี่ยนไปเป็นแนวทะแยงเนี่ยเพราะว่าขนาดของเซ็นเซอร์กล้องมีขนาดใหญ่กว่าตัว iPhone 12 ค่อนข้างที่จะเยอะเลย ใส่แนวตรงไม่พอแหละเปลี่ยนไปทะแยงบ้าง ซึ่งนอกจากตัวเซ็นเซอร์นะคะที่มีความใหญ่ขึ้นมาแล้วเนี่ยนางก็มีการปรับแต่งแบบ something ขึ้นมาอีกนิดนึง ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มระบบกล้องคู่หรือว่า Dual Camera System ที่มีความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซล และเขาก็ได้ปรับปรุงกล้อง Ultra Wide ที่สามารถเปิดเผยรายละเอียดส่วนมืดของภาพได้มากขึ้น นอกจากนั้นนะคะ กล้องเลนส์วายยังเพิ่มการรับแสงได้มากถึง สี่สิ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ส่วนกล้อง telephoto นะคะเขาก็ได้เพิ่มซูม optical ขึ้นมาสามเท่าเลยทำให้ถ่ายภาพระยะไกลเนี่ยได้คมชัดมากขึ้น นอกจากนี้นะคะ ตรงพื้นที่ที่มันโล่งๆกว้างๆตรงนี้เขาก็แบบไม่ได้เว้นมาเล่นๆนะทาง Apple เนี่ยบอกว่ามีไว้สำหรับการป้องกันภาพสั่นไหวแบบ optical ค่ะ ที่ตัวนี้นะคะจะใช้การปรับตำแหน่งเซ็นเซอร์ แล้วก็ใส่เซ็นเซอร์ที่เร็วยิ่งขึ้นในกล้อง ultra wide ด้วย แล้วก็มาถึงข้อที่ สาม นะคะคือเอาจริงๆเนี่ยบอกเลยว่าสิ่งที่ดูแล้วก็พัฒนาจาก Apple มาอย่างเห็นได้ชัดเนี่ยนั่นก็คือ refresh rate ค่ะที่รองรับความถี่ได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์กันไปเลยทีเดียว คือแม้ว่าสมาร์ทโฟนยี่ห้ออื่นเขาจะมี refresh rate ที่สูงกว่าเจ้าตัวนี้มาค่อนข้างที่จะนานแล้วก็เถอะนะคะ แต่ว่าการที่ Apple ออกมาแบบ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ก็ถือว่าเป็นแบบพัฒนาการที่ค่อนข้างดีสำหรับ Apple เลยทีเดียว มาช้าแต่มานะทำให้คนที่เปิดใช้งานฟีเจอร์ตัวนี้นะคะ สามารถ enjoy กับการใช้งานได้แบบมีประสิทธิภาพมากขึ้น โดยเฉพาะคอนเทนต์ที่มีภาพความละเอียดค่อนข้างที่จะแบบสวยๆ เช่นการเล่นเกมหรือว่าการดูไลฟ์กีฬาต่างๆ การใช้ฟีเจอร์เนี่ยก็อาจจะมีแบบสิ่งที่ต้องแลกมานะคะ ก็คือการกินพลังงานที่ค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียว ใครที่จะใช้งานนะคะ ก็ลองเลือกปรับให้เหมาะสมกับการใช้งานดูค่ะ แต่ใดๆนะคะรู้ไว้ใช่ว่าฟีเจอร์นี้นะคะมีอยู่แค่ใน iPhone 13 Pro แล้วก็ สิบสาม Pro Max เท่านั้นค่ะ ใครที่อยากได้ refresh rate ดีๆนะคะ ก็ดูรุ่นกันดีๆเด้อ อีกเรื่องหนึ่งนะคะที่เป็นเรื่องที่ค่อนข้างฮือฮาเลยของ iPhone 13 เนี่ย ก็คือ Cinematic Mode ที่เป็นการใช้ เอ ไอ มาประมวลการถ่ายวิดีโอทำให้สามารถปรับโฟกัสตื้นลึกหนาบางได้นะทุกคน คนที่เป็นสายถ่ายงานภาพยนตร์สายถ่ายวิดีโอเนี่ยก็คงแบบเกียมสอยแล้วเนาะหนึ่ง แต่สิ่งที่น่าเอะก็คือ เอะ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  ทู เอ็น วัน แต่สิ่งที่น่าเอะของตัวนี้นะคะ ก็คือฟีเจอร์นี้นะคะสามารถรองรับได้แค่ หนึ่งพันแปดสิบ พี แล้วก็ สามสิบ frame rate เท่านั้นค่ะ ซึ่งปกติแล้วนะคะ เวลาคนถ่ายวิดีโอเนี่ยเขาก็มักจะถ่ายกันแบบ หกสิบ frame rate อะไรอย่างนี้กันเป็นหลัก ซึ่งถ้าโหมดนี้นะคะ ถ้าใครคิดจะใช้แบบ สามสิบ frame rate เนี่ยก็ต้องมาดูกันค่ะว่าลักษณะคอนเทนต์ที่เราจะใช้เนี่ยเป็นยังไงก่อนเลยสำหรับคนที่ชอบการใช้แบบ หกสิบ frame rate ที่จะต้องแบบดึง slow แบบจัดๆอะไรอย่างเงี้ยตัวนี้อาจจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะคะ แต่สำหรับคนที่ชอบ cinematic แบบซูมโฟกัสนิดนึงสามารถใช้ได้สบายๆเลยทีเดียว เรื่องคอนเทนต์ก็เป็นเรื่องสำคัญนะคะ ก็ต้องดูกันอีกทีหนึ่งเนาะมาถึงข้อที่ ห้า เลยนะคะสำหรับใครที่เป็นสายซิ่ง หรือว่าแบบสาย Delivery จะต้องแปะมือถือไว้ตรงหน้ารถมอเตอร์ไซค์เพื่อใช้การเดินทางหรือว่าบอกทิศทาง คือไม่นานมานี้นะคะ Apple เนี่ยได้ออกมาเตือนค่ะว่าถ้าติด iPhone ไว้ที่หน้ารถมอเตอร์ไซค์อาจมีผลทำให้กล้องหน้าของมือถือที่มีระบบกันสั่นแบบ โอ ไอ เอส เนี่ยเสียหายได้ เพราะว่ามอเตอร์ไซค์เนี่ยจะมีแรงสั่นสะเทือนที่ค่อนข้างที่จะสูง อาจจะส่งผลให้ระบบของกล้อง iPhone เนี่ยมีอายุสั้นลง กล้องก็จะโฟกัสไม่ได้ก็พังไปเลย ซึ่ง iPhone 13 ก็เช่นเดียวกันค่ะ แม้ว่าในโฆษณาของ iPhone 13 ที่ออกมานะคะ จะเห็นได้ว่าเราสามารถวางมือถือไว้ที่มอเตอร์ไซค์แล้วก็ขับไปนู่นไปนี่มาได้นะแต่ว่าเขาก็มีคำเตือนเล็กๆ แปะไว้นะคะ ว่าการติดตั้ง iPhone นะคะ ควรจะติดตั้งกับที่จับที่มีระบบต้านแรง แล้วก็ใช้กับมอเตอร์ไซค์ที่มีกำลังต่ำให้หลีกเลี่ยงการใช้งานอย่างต่อเนื่องค่ะ ระบบ โอ ไอ เอส เนี่ยจะพังใช้งานกันระวังระวังด้วยนะคะ สายซิ่งทุกคนมาถึงรู้ไว้ใช่ว่าข้อสุดท้าย หน้าจอของ iPhone 13 ไม่เหมือนกับ iPhone สิบสอง นะคะทุกคนคือหลายๆคนเนี่ยมีความสงสัยนะคะว่าฟิล์มตัวนี้มันใช้เหมือนกันได้หรือเปล่า คือบอกเลยว่าใครคิดที่จะเอาฟิล์มเก่ามาติดให้กับโทรศัพท์ใหม่เนี่ยใช้ร่วมกันไม่ได้นะคะทุกคนซื้อใหม่ Apple นางฉลาดนะคะ แต่โฟกัสก็รู้ทัน ค่ะ ผลิตกันออกมาเรียบร้อยนะคะเยี่ยมได้เลยกับฟิล์มกันรอยสำหรับ iPhone สิบสาม Focus Ultimate Glass ค่ะ การปกป้องที่แข็งแกร่งทนถึกค่ะจอไม่แตกง่ายแน่นอน แต่ถ้าแตกนะคะ เราก็รับประกัน หนึ่ง ปีเหมือนเดิมค่ะ กลับไปเปลี่ยนได้เลย ย้ำอีกครั้งนะคะว่าทั้งหมดนี้จากราคา เก้าร้อยแปดสิบ นะคะ ลดเหลือ หกร้อยสี่สิบเอ็ด บาทเท่านั้นค่ะ ถ้าสมมติว่าซื้อตัวเดียวๆนะคะ จาก หกร้อยเก้าสิบ บาทจะลดทันทีค่ะ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ ทุกคนขายกันแบบไฟแลบน้ำลายแตกฟองกันไปเลยทีเดียวค่ะ ถ้าสนใจนะคะก็ซื้อได้แบบในเว็บไซต์เลยค่ะ focusshield ดอท คอม ค่ะ ไปกดกันได้ ไปจิ้มจิ้มคลิกๆกันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เทปนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ ใครที่มีข้อสงสัยอยากสอบถามอยากแชร์อะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์กันข้างล่างได้เลยนะคะ ชอบนะคะก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนละ บ๊ายบาย